สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องแบ่งปันความสุขนะคะ มีพระคาถาอีกบทหนึ่ง ซึ่งเชื่อว่า พระคาถานี้จะทำให้ ใครหลายๆคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องหนี้สินนะคะ สวดแล้วจะเจริญรุ่งเรืองนะคะ มาลองดูค่ะว่าคาถาปลดหนี้มีทรัพย์ของหลวงปู่ทวดนี้มีอานุภาพอย่างไรนะคะ ให้ผู้สวดพระคาถาอยู่ในอริยบทที่สบายๆ จากนั้นให้ผู้สวด นึกถึงภาพของหลวงปู่ทวดไว้ตรงกึ่งกลางระหว่างคิ้ว เพื่อเจริญสมาธิภาวนา แล้วกล่าว พระคาถาตามนี้เลยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะธาพุทโมนะ ด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ทวด โปรดช่วยปลดเปลื้องหนี้สินที่เดือดร้อนนั้น ให้หมดสิ้นโดยเร็วเทอญ ค่ะสำหรับใครที่กำลังประสบปัญหาเรื่องหนี้สินนะคะ ลองสวดพระคาถาหลวงปู่ทวดดูทุกวันนะคะ เช้าเย็นนะคะ รวมทั้ง มีการ ตั้งใจทำงานเก็บเงิน และก็อดออมนะคะ เชื่อว่า ทุกๆท่านจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอบคุณค่ะ